ว่าให้
เออ ตัวเองเขย่าก่อน
คนแท่งเด้
อ่ะ
โอ
นี่เว้ยมันจิทะลุเพดาน
้ เนียนกริบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบอืมเต็งสูงเผื่อเขาหวานเจี๊ยบ
นี่
สี่ไม่อยู่ขอมาสูง
ชี้เยี่ยวพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสูงบ่
ไหลลงต่ำเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมบ่ต่ำ
พระเอก
ห้าสูงหกสูง
บ่ต่ำก็สูงตัว
มักห้ากับสาม
มันตามกระสูงสองอย่างนี่แล้วบ่
เต็งห้าเลย
ป้า
เต็งห้าเต็งสาม
สามไม่ถึง เอามาสามกับสี่
กับห้าสาม
สามกับสี่ สามกับสี่
ห้าสาม
<laughs>
ห้าสอง สามนั่นแหละ
กักชีต่ำนี่
โอ้
เออ
เออ
มันเนี่ยนะ
กักสี่ต่ำเต็งสี่เต็งสามแค่นั้นแหละจบ
อาจจะเป็นสี่สี่เหี่ยวก็ได้เด้นี่ พุ่นน่ะกองเดียวล่ะ
เต็งห้า
อ่าเปิด เอากักสี่ต่ำเต็งสี่เต็งสาม
อ่ะชม
หกสามเม็ด
หก ห้าหก โอ้ยบ่มีผลแล้วข่อย
ก็บอกแล้วหกสามเม็ด
สองหมื่น ห้า
แจ้งมองได้ออกมองนั่นติ
ถึงตัว
บ่มีผลเลย เอาในหันเลยแล้วเต็งสูง ในเต็ง
อันนี้เต็งหานี่
เต็งหาเลย
เอาของผมคนเดียวเลยเจ๊นับมาทีเดียวเลยก็ได้
นับไปก่อนเดี๋ยว
ของ
นับเลย
จะ
เจ้าผู้เดียวตินี่
เออของผมคนเดียวเลย
เดี๋ยวใจพระเอก สองหมื่นเป็นสี่หมื่น
เออเออบ่บ่แม่นข่อยเอามาจากเต็งสูงแล้วเป็นเต็งหาบ่มีผล
ตัวกลับนี่มันก็ได้
อืมนั่นแหละ อันนี้ตัวกัก
ให้เพิ่นไปโลดให้เพิ่นไปโลดแต่ว่า
ตัวกักนี่ก็
ให้เพื่อนนี่บ่
แต่ว่าเพิ่น เพิ่น
สามหมื่นนะ
เพิ่นกล้าเพิ่นได้กำไรเอาไหมเต็งสูง
เอาไปดิ
อ่าเต็งสูง
กากสองหมื่น
กักสองหมื่นได้สามหมื่น
และสามหมื่น
อืม สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หมื่นหนึ่ง
เป็นห้าหมื่น
เป็นห้า เป็นเจ็ดครับ
เป็นเจ็ดหมื่นไป
เออคนมันแม่นเนาะ
ข่อยใจายเพิ่นคือมีได้สี่หมื่น
พูดพูด ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกเจ็ดแปดสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี
หนึ่งสอง่สามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสี่หมื่นพุ่นพ่อใหญ่
โอ้ เป็นแสน ให้โลกยังว่ามีต่ำตายสูงตายยังมัน
สองหมื่น
โอเค อีกสอง โอ้ตานี้ได้เยอะอยู่ คุ้มค่ารถอยู่ เอาเขยา อืม
หกอีกเหรอ ตัวเก่าอีกเหรอ
เออ หนึ่งสองสามสี่
เสียงเหรอ
อืม
อ่ะเบาๆ สองหมื่นพอ
เอาไปเลยเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปเวลาเวลามา
แปดเก้าสิบ
เวลาเวลา
หก
อืม เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้า
เน้นเน้นเต็งหกอันนี้เต็งสี่เลย
อืมยิงแดงตาเนี่ย
หกสี่เอียว
ต่ำเอียว หกสี่จะลงเท่าไหร่ละ
สี่ใบ
ได้จากได้เท่าไหร่ก่อนเจ๊ทั้งหมด
สี่สี่ใบ
ฮะทั้งหมด ได้เท่าเท่าอยากแทง
หกใบ หกใบ นะซ้ำนี่แหละ มีสี่อยู่ตัวหนึ่ง มีคนเอาวะ
บอแล้ว
วนอยู่น้ำกันแม่
บ่เอากับเปิด
ตาย
ขอหกกับสี่มาก่อนเด้อ
อืมเอี่ยว
สี่มาตัวแรกแล้ว
สี่มาหนึ่งแล้ว
สี่แล้วก็เอี่ยว
สี่กับเอียว
เหี่ยวแล้วหกร้อยหกร้อย
อย่าบอกหกนะ
เสียตำ
สี่สามเดียว
คนมันจะแม่นนะดีนะไม่กล้าเหมา
เสียตำเอียว
เรียบร้อย
อ่า
ที่ตั้มเด้อเจ้
สี่ตำเจอย่ามือไวหลาย
ดึงไว้อยู่ถ้วยดึงไว้อยู่ก็ยังสิ
ตำเอียวจากใบ
โอเค
เอาเลย
ก่อนอยู่นี่หก
หยุดก่อน ห้าใบห้าใบ
ห้าใบ
ถ้วยดึงไว้ยังสิเอาขึ้นอยู่ได้ยิน โอ้ว่าสิกินว่าสิกินเดียบซะดอก
อืมสี่เอี่ยวแล้วดีไม่พื้อหกมา
อืม ปีนโหขึ้นคือสิงามอะ
อ้าวเต็งสี่
มา
เต็งสี่
ของไอ้พระเอกเต้นั่นเต็งที่เพิ่นจ่ายเหรอ
เอาให้เต็งต่ำเลยเต็งต่ำ
อันนี้ซีเอียว
ห้าใบ ห้าสี่ยี่สิบเจสองหมื่น
สี่หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอาไป
ซีเอียวหนึ่งหมื่น
สี่เอาหนึ่งหมื่นเหรอ
ถูกต้อง
ตายตาย
อ่าแม่นนอกเปิดแทง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบห้า
อันนี้ห้าใบหมื่นห้านะหนึ่งสอง
ถูกต้องครับ
สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้ถูกมั่งเหอะเวลาแม่นแม่นคนเดียว
เอาสี่สามเดียวก็ว่าเสียเงิน
หมื่นห้า
ก็บ่ได้คือเก่า
เจ๊ทำดีมากมีคนช่วยใจ
เต็งต่ำเต็งต่ำจ่ายไปแล้วนะ
เอาอีกยักเทียดูสี่สามเอียว
นี่ก่อน
บ่ดีก็จมเลยบาทนี่ เนี่ย
อืม
หกเอียว
พอยักตาเว้ย
หกเอียว เต็งหก หกสาม
เป็นชี่กับหานี่แหละ เสียว
สี่สามเอียวตัวเก่า เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
สี่บ่น่าเหลือตอนนี้
บ่เหลือก็เอาไปแม่
<laughs>
ขันเก่งนะ
อ่ะเต็งต่ำเลย หกสามเอียว หกสามเอียว นี่เท่าไหร่เนี่ย
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นก็เท่านั้นเอาไป
อืม เอาไว้ทำไมเนี่ย
สี่ห้าหกนะ
หกเอาไว้ทำไม
หกของข่อยข่อยลงหกสามเอียวเนาะ
โอ้ โอ้ยทำไมติดมืออย่างงี้วะ
ไม่อยากไปแล้วฮะ
ติดหนึบนะติดหนึบแล้ว
เอา เปิดเลย วัดใจชอบสี่เอียวอ่ะ
ชม หกมาตัวแรกแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรเราได้มาเยอะเมื่อกี้เอียว
หกสอง สอง
อ้าวหกต่ำเมื่อกี้ร่วงตรงนี้น่าจะใส่ตรง
โอ
เออ้
นี้เนาะ
เด้อคือเก่า
เฮ็ดกินคักเนาะเจ๊
หกกับต่ำก็อยู่คือเก่า
มาแบบนี้เนาะ
เฮ็ดกินคักกินแน่
เปิดขึ้นเห็น
กินหมดนั่นนะ รอบนอกกินหมดเลย
เปิดขึ้นเห็นหกตัวแรกคอยดีใจว่าล่ะไออยากได้ตัวพ่วงเลย
ตีคู่มาเสย
หมื่นหนึ่ง
หก สองสอง เอาไปโอ้หลายหมื่นเงินเนี่ย
สามก็ได้เอี้ยวก็เดียวได้นะมามาพ่วงอ่ะเนี่ยมีหกแล้วเนาะ
ห้าพัน
แต่จะตั้มก็พกมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
เต็งเต็งสี่สี่เท่าไหร่
ห้าหกเจ็ด
บ่มี
เก้าสิบ
เต็งสี่หมื่น
ว้ายคือสิบ่มี
ไป
หนึ่ง
แล้วเนี่ย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เต็งสี่หมื่นหนึ่งเต็งห้าห้าพัน
หมื่นหนึ่ง โอ โอเค บ่มีว่าซั่น
นั่นเอาไปเลยนะ
โอ้คอยเบิ่งในจานว่าสี่บ่มี
เอาไปเลยนะหกอ่ะ
เอาไปแล้วไม่เต็งหาอืม
อันนี้จ่ายแล้วมั้ย
อืม
อันนี้
เอาไปเลยเต็ง
เอ้ย
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
มันร่วงตรงนี้แล้วนะเมื่อกี้
โอเค
เออจับว่าติดมือแล้วอะติ
บ่มีบ่มีผลคือเก่าล่วงก็ มันก็ มันลงมาติ่งต่ำก็ได้คือเก่า
หกกับต่ำคือเก่า
เออ เปิดขึ้นเนียนโลก่อนหมู่ <laughs> ออกแต่ตัวคู่เนาะเจ๊เจ้าเขย่าดีแต่ว่า
เอาไปติกซองจะสิได้เงินหลายบ่ พะเยาดีก็บ่ได้เงิน
ออกกระจายได้ไหมหกสามเอียวหกสองเอียวไป
คนแทงดี แทงดีได้
เอา เลนเต้เต้สันได้แท่งแล้ว
อ่ะ
เหลืออยู่ตัวหนึ่งสี่ สิมาสี่สามเอียวหรือเปล่าวะ
อืมห้าหกเล่น
หลุยมากันนะ
สามต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามต่ำ หกสูงเท่าไหร่
สามเอียวสามต่ำ
เดือนละหมื่น
หนึ่งสองสาม
หกหามาดูนะหกหาเท่าไหร่
สาม
ใส่สี่สามเลย เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไป
กินเต็มเต็มเด้ออันเนี้ย
เต็มเต็มสี่สามเอียว
เอาไป เจ้าสี่สามเดียวนี่สิเปลี่ยนดู
เบิ้ง เปลี่ยนดีๆแหละเจ้า โอ
สอง้
ยสองกับเอียว
เหี่ยวให้หน่อย
โอ้
นี่
ยสวยแล้วบ่ถือจักโต
สองเดียวเดียว
อ่ะเขาเปลี่ยนลูกบ่
เออใน
บอกว่าเขามันออกสี่สามเดียวก็สิเปลี่ยนดุเหรอ
อ๋อ
โตเต็งบ่ถือจักโต
เน่ได้แต่หนึ่งสองสามสองใบ
โอ้แต่
โอ้ยไฟสูงอย่างเดียวเลย
อ้าว
พระเอกผู้เดียวตัวนี้
หนึ่งหมื่น
สองใบติหนึ่งสองสามสี่อะ
ให้สองใบ
สองหมื่น
ลงเป็นแสน
อะไรวะ มันทักมายืมเงินเมื่อวานเราก็บอกแล้วว่าไม่มี
ไม่ทางมาอีกเลย
แล้ววันนี้เมื่อวานมันจะยืมแค่ สองร้อย
มันสิยืมหาร้อย
เราบอกว่าไม่มี วันนี้ทักเอกจะยืมพันสามอะไรของมันวะ
ขยันจะมีกลางคืนเนาะ
ไม่ของเก่ามันยังไม่เคลียร์ไง
มาค่าพ้นเขา มาค่าพ้นบุญเขา
โอ้ตานี่มาแล้ว
อาเชยเงินจังสินะมันก็ได้มาอีก
มัน มันเกินตัว
เต็งเน้นๆเลยเต็งสอง
มันเกินตัวเราก็ไม่ให้
ห้าสอง
ยืมเยอะเนาะ
เล่นไฮโลได้ทำไมจะให้ยืมไม่ได้ แต่ว่ามันมันใช้เงินผิด
สามสอง
ยืมไปบ่คืน
ประเภท
เต็นไฮโลเบิดหลายก็ดีเนาะ
ทีหลังเนาะ
บ่ยังสายันจะลงหกหาเลย
เอาเดี๋ยวนี้เนาะ
หกห้าหมื่น
หนึ่งสองสาม
เอาเรื่องขนมพ
หนึ่ง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยาก ไปอยู่ไปอยากไปอยากก็กิน
มันให้แต่มันทยอยให้ไง เราให้มันเป็นก้อนมันทยอยให้ทีละสี่ห้าร้อยก็ไม่ไหว
โอ้ยคานบ่มีสองเว้ย
ขอให้คนยืมไปเดี๋ยวเลยมีสมอง
โอ้ยเออเอารถ
เอามาสองกับตำมาเต็งหก
สองหมื่นนั่นน่ะ
แต่เต็งอ่ะเออตัวเต็งกันละ
อันนี้เต็งหกบ่
เอามาเต็งหก
อันนี้เต็ง
เต็งหกน้ำกันเบิด
นี่บ่
แมน
มาข่อยรับผิดชอบไล่ลงตามเลยเปิดบัดเนี่ย
นั่นแหละเสียถูกแล้ว เชื่อพี่ เดี๋ยวพี่ลุ้น
เปิด
พุ่นอยู่หาพุ่นเอา
เออ
พี่ลุ้นหกให้เขาก่อนนะ
ไปไหม ใครอยากอะ
เออหกก่อนเลยหกสองสองนะหกสอง
อยู่คนเดียว
บ่มีแล้ว
สอง
หกล้มแล้วดอกหนึ่ง
หกสองสองดิ
โอ้
นั่น
จะมือ
ห้า
เขาบอกว่าอยู่
ป๊อกโอ
โอ
หาพุ่น้ คอยจะไปหาอยู่
โอ้ยมันใจต่ำไหม
เพิ่นแงกทางข้างข่อยก็ว่าที่สอง
คอยจะว่าจะไปหาพุ่นดิ
ยากว่ะ
โอ้ห้าสอง
บ่ได้เด้
บ่ได้
ขออนุญาตเก็บเงิน
บ่มา คือบ่หาสี่สองซะเจ้เจ้าเอาแต่ลูกคู่มากินข่อย
เบิ่งแน่เจ้อีหลีเลยลูกคู่น่ะเพิ่นกดเด้นี่เพิ่นบ่นี่
เนาะ ตาก้อนก็สองสอง
แม่น
เนาะสองสองเอี่ยว
เริ่มแต่เพิ่นเสียเงินตาเปิดแรกแล้วเพิ่นเอา
เอามาเอามา
เอาแต่ลูกคู่ไป
อย่าคิดมาก
ลูกไปหยังว่าหันเอาลูกไปหยัง ลูกไปกดติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กันมาต่ำกับหกต่ำหกสองสอง
แปดเก้าสิบ
ตาเนี่ยมันน่าสิมีสาม สามสามห้าโอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
้ ยลูกคู่อีกแล้วสามสามห้า
เต็งเต็งอย่างเดียวเลย
แม่นอยู่
สองหมื่น
สาม
เริ่มหนักละหนึ่งสองสามสี่ห้า
เล่น อ๋อมาลูกคู่เต็งเอาละ
ไปสั่นกันบัตรตำกัน หาสามให้คานมาสิบเอ็ดพอดี
อืม
เท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้า
เอาตัวเต็งอะขึ้นมาเต็งหาให้เบิด
อืม
เอาแตาตัวเต็งเด้อ
นี่เด้อ
แม่น
อืม
ติดตามเด้อ
เต็งสามนำ
อืม
เลขสาม
นั่นล่ะ
ปาด
ออกลูกคู่
เอาไหม
กดรีโมทบอกบอ
แนวนี่ปกติมันออกยังจ้ะ
เอาไปแล้วรอบหนึ่ง
เนี่ยนะเอามากักหาสาม
นั่นแหละ
มักสามอ่ะ
เอา
หากับมักอยู่เนาะ
เปิดเลยเปิดเลย
คานหลุดหากัน
ตอนนี้มันออกหก
สิมาสาม
หกห้านะตอนนี้
ชอบสี่ตัวเดียวไหม
สามมาตัวแรกแล้ว
เอี่ยวไหม
สามสองเม็ดเลยป่ะนี่
เอี่ยวไหม
โอ้
สามสามเม็ดเลยป่ะนี่เรียบร้อยเจ้าโดนละ
ย เอ้ยสามกับตำวัดทีบ
โดนค่อยละ
ห้าทางสวดมึงสู้
เรียบร้อยเจ้าสิเอาลูกเป๋ามากินข่อยบ่ข่อยเต็งสามไปแล้วเรียบร้อยแล้วเจ้าอ่ะ
จะได้หมื่น จะได้เท่าไหร่นี่
ไม่ลงเท่าไรก็ได้เท่านั้นแหล้วเนาะ
ตำ ของตาเท่าไหร่
อ่าสองหมื่นแล้วก็เอาไปสิบเก้าใช่ไหม
สองหมื่น
สิบเก้าสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
ห้าหมื่นนี่
เจ็ดหมื่นแปด
อันนี้ห้า
เดี๋ยว
ถูกไหม
หมื่นไหมวะ
อืม
อัน
ห้าหมื่น ห้าหมื่นเอาตำสามเจ้ากินไปยังล่ะจ้
เดี๋ยว
เออขอลืมไป
าตำสามผมลงถือมันออก
มันหมุนตามมา
เป็นหมื่น
ตาม
อยู่นี่
เลยบอบอบอตัวเดียวเลย
มันออกตาม
แล้วจะว่าคนหมุนมาเองคนมาปามันมาเทียบคือ
เจ้าสิหมุนไปยังข่อยลงตำสามหมื่นหนึ่ง ตำสามข่อยลงหมื่นหนึ่ง
ทวิตมันอยู่สี่แล้วมา
เรื่องของกันอยู่เรื่อย
คอยเห็นส่วนมัน
ตายแล้ว
เลยเดี๋ยว
บ่ได้บ่ได้
เออกันเพิ่นล่วงถือเกล้วนเลยเด้
ได้เจ็ดหมื่นแล้ววะ
ตายแล้วเจ้ามือ
สามห้าหมื่น
กัก ซัมติงสามเท่าไหร่วะซัม
ไอไอตัว
ก็ได้
ห้าหมื่นซัมติงสามสองหมื่นห้า
ก็ได้หกหมื่น
ไอตัวนี้แค่สามหมื่นเก้านะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ถึงสี่นะ
เด็กสามสามหมื่นหา
สามหมื่นเก้าแล้วก็อีกอีกปึ้ง
เออมันสิบเก้าใบมันสิบเก้าใบอีกปึ้งหนึ่งมันสิบเก้าใบ
อีกปึ้งอีกปึ้งหนึ่งหมื่นหนึ่งก็เป็นสี่หมื่นเก้าเจ๊
สี่หมื่นเก้าบ่ถึงบ่ถึงห้าหมื่นก็ขาด
สี่หมื่นเก้า
แสนกว่าอืม
พันหนึ่ง ก็ขาดพันหนึ่งแสนกว่าใส่กักหาสาม
อืม ออกกักใช่ไหม
กากหาสาม
กักก็ได้เต็มอ่ะ
กักหาสาพร้อมตดพร้อมเหมือนได้บ่หั่น
ก็ได้สี่หมื่นเก้าละ
อืมถูกแล้วถูกแล้วบอกว่ากัก
ได้สี่หมื่นเก้า อันนี้จ่ายนี่มาก่อนนี่ หมื่นหนึ่ง
โอ้จะเอาลูกคู่มากินเขา
มาแต่แต่
ตาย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 
เจอ
มาแต่คนถืออะไร
นึกว่าตาที่ลูกกูบ้านนี้ตองเลยบ้านนี้เจ้
มาแต่คนถืออะไรเครื่องของมันด่วน
สี่หมื่นเก้าสี่หมื่นเก้า
บ้านนี้ ตองแค่คักก็
นี่เด้สองตัวนี้
นำกันเลยกับพระเอกอะ
เก้า
ข่อยกับบ่น้อย
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
แฮะแสน
หนึ่งหมื่น
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
สองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาม
สามหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
กระเป๋าฉีกแล้ว
โอ้
ว้าของพระเอกเต็งสามเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งวะ
เต็งสามหมื่น
สี่โอ้แสนกว่านั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังตัดใจเลยได้จับตะเขามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เป็นสามจะตาย
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
กักกับบ่เท่าไรหรอ
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ้าวเต็งสาม
สี่หมื่นบ่
สี่หมื่น
โอเค
ตามนั่นสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ยังคือสามหมื่นเก้า
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามหมื่นเก้าตัว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เต็งต่ำสามหมื่นเก้าบ่
เออ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่น
อ๋อ เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปดนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาสามหมื่นเก้าหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่ง
อีกสิบเก้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
อืมเอาไว้แทงเลย
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าโอ
ขอบคุณครับขอบคุณค้รับขอบคุณครับเอาเติมเอาเจ๊เขย่าให้ดีนะเนี่ยเนี่ยแต่ไว้โต๊ะแล้วเนี่ย
อ้าว
อืมนะ
เยอะ
โอ้สามสี่ห้ากิน
เยอะ
โดน
หมดเลยนะนะ
โดนเต็มแล้ว เจ้า เต็งสามต้นหาสามคือเก่าแหละ
อ้าว
นี่ บอกแล้วเขย่าให้ดี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย
สิบเอ็ดสิบสอง
ตัวนี้ป้าดูพญาสายันนะตัวนี้ไม่ให้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ เดี๋ยวใส่ยาเงินได้ไปก่อน
สี่ต่ำ ห้าใบสี่สามเอี่ยว
หกสูง
จะเหมานะตาเนี้ยบอกไว้เลยถ้าใครเล่นสูงนี่จะบอกแต่ปากเลยรีบเอา
มาสนะ อันนี้หมื่นหนึ่งบ่
อืม รีบเอานะรีบเอานะจะเหมาแต่ปากเลย
หกสูง
อืม นิ่งย่าง
เดี๋ยว
อันนี้สี่ต่ำอันนี้สามต่ำ
สี่เอียวเท่าไหร่
สี่ใบ
สี่ใบ
อืม
ไป พอ
เจ๊
มา
แค่มุมนี้นะไม่เกี่ยวกับสี่กับสามของผมอันนี้ของผมอยู่แล้ว
อืม
ยิงแดง
มุมนี่
เต็งต่ำ
โอเค
ยิงแดง ถ้ามันเหลือจากยิงแดงมันก็ไปอยู่เอียวแหละเพราะว่าเอียวมันไม่อั้น ขอเปิดนะ
เปิดเลย
โอ้โหหวานเจี๊ยบอีหกไม่มีหรอก
เสียหก
หกหก
หก
หกแล้วก็หก
หกล้มหมดแล้วจะเอาหกมาจากที่ไหน
จะไปไหนหก
เนี่ยต่ำปอดปอดกูเกือบตายเดี๋ยวดูก่อนว่าหก
หก หก
ค่าแรงบ่ได้กินเด้
เท่าไหร่
หก
เปิดขึ้นก็มีหกแล้ว
หกหนึ่งหมื่น
คนละหมื่นใช่ไหม
ใช่ ไม่ถูกสักตัวหรอก ไอ้ยิงดงยิงแดง
อันนี้เต็งต่ำเต็งต่ำเต็งต่ำ
<laughs> ไม่มีหรอก
โอ้โห
<laughs> หกกับสองแล้วเสียวไส้หกกับสองแล้วเสียวไส้ เจ๊เพิ่นเอาแต่ลูกคู่ลูกตองมาดิ
ยิงหกเต็งต่ำเนาะ
อืม ใช่ใช่เต็งต่ำ
ต่ำก็มีหกข่อยก็ต้องจ่ายแม่นบ่
ก็ก็งั้นแหละจ่ายเจ๊จ่ายทั้งหมดนั่นนะนะมากี่ใบ้เจ๊ก็จ่ายเท่านั้นน่ะ
โอ ได้ ไฮโลมาแต่ลูกคู่แบบนี้
ข้าแต่ว่าจะยิงเด้ก็จะยิงดำหัวใจ สามสี่ห้าเอาห้าพันตัวนี้
อ่าฮะของใครหยิบเอาหยิบเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
ของข่อยสิบ
ของ
ไป
อ่า
ข่อยสิบเด้
อ่าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อ่านี่มีกำไร
อันนั้นกำไรของเพิ่นอันหาเต็งหานะหาพัน
อืม
มันบ่มีหา
โอ้ยไม่มีเต็ง